เพลิงนะคะ เพราะว่าตามระยะการเข้าถึงถังดับเพลิงคือ ยี่สิบ เมตร แต่ห้องนั้นมีประตูกั้นนะคะ การเข้าถึงต้องไม่มีอะไรกั้นเนี่ยค่ะ ก็ถ้ามีถังดับเพลิงที่เหมาะสมกับสารเคมีที่อยู่ในนั้นเนี่ยไว้เนี่ยก็จะดีมากนะคะ โดยทั่วๆไปจุดที่จะเพิ่มความสมบูรณ์ขึ้นก็คือเรื่องของหนึ่งคือถังดับเพลิง ทุกจุดเนี่ยถังดับเพลิงเนี่ยหมดอายุแล้วนะคะ คือเกมันตกหมดทุกอันนะคะ อันนั้นเป็นจุดหนึ่ง แล้วก็จุดที่จะให้เพิ่มถังดับเพลิงก็คือไอ้จุดที่ทำอาหารนะคะ ห้องอะไรนะคะ
Cooking Lab
ห้อง Cooking Lab นะคะ ซึ่งถังดับเพลิงที่จะไว้ใน Cooking Lab เนี่ยมันจะเป็นถังดับเพลิงอีกประเภทหนึ่งที่เขาเรียกว่าถังดับเพลิงที่ดับเพลิงประเภท K ได้ ประเภท K คือเป็นโฟมนะคะอยู่ในนั้น ซึ่งจะใช้ดับเพลิงที่เกิดขึ้นจากน้ำมัน เพราะว่าถ้าเกิดขึ้นจากการทอดเนี่ยน้ำมันเนี่ยเพลิงจากตรงนั้นเนี่ยถ้าใช้น้ำสาดเข้าไปเนี่ยเพลิงจะพุ่งนะคะ ตัวนี้มันจะดับเพลิงประเภทนั้นได้ มันจะมีแต่ละประเภทของเชื้อเพลิงด้วยนะคะ อันนั้นที่ขอเพิ่ม ส่วนตามจุดต่างๆที่ถังดับเพลิงมันหมดอายุก็ปรับนะคะ จะดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดมีเหตุการณ์ขึ้นมาตัวนี้แหละ เป็นตัวที่จะช่วยลดความสูญเสียได้นะคะ ทีนี้จุดที่วางถังดับเพลิงเนี่ยก็จะต้องอยู่ในในในช่วงที่เข้าถึงได้ เราเข้าใจแหละค่ะทุกโรงเรียนเนี่ยโดนหมดนะคะ ถังดับเพลิงเป็นของเล่นของเด็กๆ สลงสลักหายหมดนะคะ ทีนี้สิ่งที่จะทำให้เด็กไม่เล่นคือการสร้างจิตสำนึก อย่างที่บอกคือการให้ความรู้นะคะ ก็เชิญทางนี้มาอบรม พอเราอบรมเรื่อยๆ อบรมบ่อยๆ เด็กเขาก็จะตระหนักเองนะคะ คือการทำซ้ำๆนะคะ แล้วก็มีป้ายเขียนไว้ว่านี่คือจุดของถังดับเพลิง อย่างมีวิธีใช้นะคะ ดึงอะไรนะ ดึงปลดกดแล้วก็สายเงี้ยนะคะ วิธีใช้ง่ายๆ แล้วก็จุดของบันไดเนี่ยรบกวนติดป้ายนิดหน่อยว่านี่คือทางหนีไฟ เพราะเวลาที่เกิดอุบัติเหตุฉุกเฉินเนี่ย คนเราเนี่ยจะไม่คิดเหมือนปกติละนะคะ ถ้าเรามีป้งมีป้ายมันก็จะวิ่งไปตามนั้นแหละ อะไรก็ช่างอย่างเงี้ยนะคะ ค่อนค่อนข้างโอเคละ แล้วก็จุดที่เป็นจุดเสี่ยงอีกเนี่ยระดับทางต่างระดับเยอะมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยเราเข้าใจปัญหานะคะ ว่าถ้าจะทำจะถมเนี่ยคงแพงมาก แล้วจุดที่สองที่มากับต้นไม้คือแมลง นะคะแมลงทีนี้เนี่ย ทางนี้ก็ไปใน direction ที่ถูกอีกเหมือนกันคือเริ่มปลูกตะไคร้หอมนะคะทีนี้ถ้าจะจะจะดีเนี่ยคือปลูกรอบรั้วเลย ข้อเบื้องต้นที่คิดว่าถ้าไปปุ๊บเนี่ยมันดีขึ้นแน่นอนนะคะแล้วก็คงจะเป็นโรงเรียนชั้นนำในทุกๆด้านอีกเช่นเคยนะคะส่วนอย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆมาค่อยๆค่อยๆทำนะคะพวกพวกนี้มันทำวันเดียวไม่ได้นะคะแต่ถ้าจะรบกวนให้เริ่มก็คืออย่างที่บอกนะคะคืออบรมให้ความรู้สร้างความตระหนักนะคะ
ตรงนั้นนะคะที่เรียนอาจารย์ไปแล้วเบื้องต้นว่าคือมันไม่มีอะไรกั้นเลยเด็กๆสามารถที่จะเข้าออกได้ก็คืออยากจะรบกวนอาจารย์ทำเชือกกั้นเพื่อเอ่อบ่งบอกว่าตรงนี้เป็นเขตอันตรายนะเด็กๆห้ามเข้านะคะเพราะว่ามันมีวัสดุอุปกรณ์อาจจะมีตะปูหรืออะไรก็ช่างอะค่ะที่ช่างเขาอาจจะแบบละเลยไม่ใส่ใจเนาะเพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุของของเด็กๆในพื้นที่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญตู้อ่ะถังถังสารเคมีอะที่ดับเพลิง ทุกตัวหมดอายุ expire หมดเลยนะคะ
นะตอนนี้กำลังดำเนินการ
ค่ะดีค่ะอาจารย์
ทำ ทำขอ ขอเรื่องอนุมัติอยู่อ่ะก็ก็กำลัง
ค่ะ
search หาอยู่ว่าบริษัทไหน เอ่อที่
แพงนะ
ที่จะ
ถังละประมาณสองพันใช่ไหม
ก็พันกว่าบาท
พันถ้าถ้าเรื่องของโรงเรียนเขาคงราคาคงเรท
มีละมันมีหลายราคามากเลยอ่ะ
ของวัดก็ไม่จ่าย
มานิดนึงมั้ง <laughs> ทางที่ผิดแล้วปรากฏว่า มีเพลิงตุ้มทีเดียว
แถวไหนฮะ
แถวนี้แหละค่ะ
<laughs> บางขุนเทียนนี่แหละค่ะ
ไม่เหรอ
เอ่อ
เคสประมาณ
ไม่
สองสาม ปีแล้วค่ะ ไฟไหม้
ปีห้าแปดค่ะเป็น
ออกข่าวอยู่
ใช้สารเคมีแล้วคราวเนี้ยคือตื้มแล้วก็มีคนเสียชีวิตเยอะประมาณเจ็ดรายนะคะคือไม่น่าเกิดเลยแต่ว่าข้อดีของบริษัทนี้คือเขาเขามีองค์ความรู้ในการใช้ถังดับเพลิงขั้นต้นก็คือคือตุ้มเขาสามารถระระงับเพลิงได้คือไม่ลามไปที่อื่นอันนั้นเป็นข้อดีต้องต้องต้องชมเลยแต่ว่าคือเพราะเขาเขามีเขาเรียกว่าจิตสำนึกในการใช้ใช้สารในทางที่ผิดอะค่ะมันก็เลยเกิดเหตุขึ้นนะคะแต่ถ้าเด็กๆคือเราปลูกฝังให้เด็กฝึกใช้ถังดับเพลิงตั้งแต่เด็กใช้เป็นอะไรเงี้ยพอเกิดเหตุตั้งสติอะไรเงี้ยค่ะระงับเหตุขั้นต้นได้ก็จะเอ่อทำให้เหตุที่จะลามลุกลามนี้ตัดไปเลยอะไรเงี้ยค่ะขอฝากด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เนี้ยปรับปรุง
การประเมินความเสี่ยง
ค่ะแล้วก็ปรับปรุงพัฒนาให้ให้งานเขาอะดีขึ้น
ใช่เลยใช่ทั้งนั้นเลย
ลดการเกิดอุบัติเหตุอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นเป็นขั้นต้น
มันใช่ทั้งนั้นเลยค่ะ
ใช่ขั้นต้นเลยค่ะดีมาก
เป็นต้นแบบนั่นเอง
ได้ได้ ได้สตาร์ท
ก็ต่อยอด
ใช่
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็คงจะได้เจอกัน ระดับไหนก็ไม่รู้นะคะ
ผมผมขอไม่ผิดพลาดได้ไหม
คือที่อื่นที่อื่นยังไม่ ที่อื่นยังไม่กล้าพูดนะคะ ก็คือเขากลับไปคุยกัน แต่ที่นี่คือเห็นไปในทางเดียวกันแต่ระดับไหนเราไม่รู้นะคะ
ขอบคุณครับ
แต่ว่า
อ่ะไม่ <laughs> คือเอาตามข้อเท็จจริงอะนะครับมันเราก็
เราก็เป็นคนตรงเหมือนกัน
เราก็มีความพยายามอะ
ใช่
ได้แค่ไหนก็คือเนื่องจากว่าอย่างที่ผมบอกอะเราเราก็เป็นโรงเรียนใหม่นะครับ โรงเรียนใหม่เนี่ยทำเยอะแยะเต็มไปหมดเลยชุลมุน เป็นในหนุ่มพันมือเลยนะครับ จะมาเฝ้าเรื่องนี้เรื่องเดียวก็ก็ต้องอาศัย กระบวนการจัดการเอาคนมาช่วยนะครับ
อย่างที่อาจารย์บอกต้องบูรณาการ
ยังยังยัง ครับ ทีนี้ต้องขอบคุณ คณะท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับได้กรุณา ให้คำชี้แนะ ทุกอย่างไม่ไม่เถียงครับยอมรับอะไรที่เป็นข้อบกพร่องก็ยอมรับไปปรับปรุงพัฒนา อะไรที่มันดีอยู่แล้วก็จะต่อยอดนะครับอะไรที่ไม่มีก็พยายามจะเสริมนะให้มี ก็คิดว่าคงจะดีขึ้นเรื่อยๆคือประโยชน์ที่สุดก็คือว่าไม่ได้โรงเรียนได้รับผมว่านะ ประโยชน์ที่สุดก็คือเด็กเด็กได้รับ ได้รับ องค์ความรู้ที่จะไปใช้ต่อในอนาคตจนเขาตายอ่ะ นะครับแต่เราจะภูมิใจได้กันว่าองค์ความรู้มันเกิดขึ้นที่นี่โดยโดยเกิดความร่วมมือ ที่เราจะให้เขารู้นะ ขอบคุณมากถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเชิญรับทานอาหารกลางวันได้ครับ นะครับ
ต้องขอบคุณมากๆเลยนะเพราะว่าเราเองเนี่ย
อืม
ก็คิดอยู่หลายหลายอย่างที่ทำไงที่ความเสี่ยงของลูกๆของเราเนี่ยเอ่อจะ ให้ ไม่ไม่ให้มีความเสี่ยงเลยอะไรอย่างเงี้ยก็ท่านมาก็ถือว่าเหมือนเป็นคน ช่วยช่วยและช่วยเราอีกอีกทางหนึ่งอะว่าบางทีเราก็มองมองไม่รอบนะคะแต่เรื่องเรื่องดับเพลิงเนี่ยก็คือ ตั้งใจอยู่ตลอดเวลาว่าอ่าให้น้องเขาดำเนินการพอดีน้องเขาไปสอบได้อ่าก็เลยยุตินี่เราก็ต้องมาเริ่มใหม่อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนมันเวียนเรื่อยคนมันเข้าเข้าออก
มาถึงตอนนี้
แต่ว่าผมผมก็เคารพความเป็นมืออาชีพนะ คือหลายเรื่องในโรงเรียนเนี้ยบางทีครูก็ ครูก็เก่งอะแต่เก่งแบบครูเก่งอะมันไม่ได้เก่งแบบมืออาชีพเก่งผมยกตัวอย่างเช่น คอมพิวเตอร์เนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยศาสตร์มันซับซ้อนมากครูที่จบคอมพิวเตอร์มาเนี่ยคือ เรียนมาเพื่อมาเป็นครูสอนคอมพิวเตอร์ แต่ลึกไปกว่านั้นเนี่ยเขาไม่รู้หรอก แต่นี้เวลา เราต้องยอมรับว่ามันมีคนเก่งกว่าครูคอมพิวเตอร์เยอะแยะเต็มไปหมดเลยในเรื่องอื่นๆของคอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่า คือครูก็เก่งตามภาษาครูเก่งนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคนที่เรียนศึกษามาเนี่ยก็เก่งเท่าเท่าเท่าที่ train มาเท่าที่เขาจะ มีองค์ความรู้จะดูแลได้แต่อย่างที่ว่าทางหัวหน้าจบมาทางด้านความปลอดภัยด้วยคือศาสตร์เนี่ยมันมันมีความลึกซึ้งซึ่งเราต้องเอามืออาชีพเข้ามาช่วย เหมือนจัดนิทรรศการงานใหญ่ๆเงี้ย เดี๋ยวพวกเราจัดกันได้เพราะอ๋อ คือเราจัดกันได้แต่เราไม่ใช่มืออาชีพอ่ะ มันมีมันมีมืออาชีพจัดนิทรรศการถ้าเราจ้างเข้ามาเขาจะแน่กว่าเราใช่ไหมครับหลายเรื่องมันมีมืออาชีพนั้น ผมว่าท่านก็เป็นองค์กรหนึ่งที่เป็นมืออาชีพในเรื่องการการจัดการความปลอดภัยซึ่งเราต้องยอมรับว่าเหนือกว่าโรงเรียนนะอันนี้ก็ต้องเชิญมาเป็นวิทยากรมาอบรม แล้วก็ อาจจะต้องถึงแนะแนวด้วยซ้ำไปคือคำว่าแนะแนวหมายความว่า คือเด็กที่นี่มันต้องจบแล้วต้องไปเรียนต่อนะครับ เด็กก็เห็นพวกเรามาเนี่ยโอ้โหตาพี่จบอะไรเนี่ย น่าเรียนเชียวเรียนที่ไหนเนี่ยไปจบเรื่องนี้ไปเรียนที่ไหนอะไรเงี้ยมันก็ได้แนะแนวเด็กไปเพราะว่าแต่ก่อนผมมันจะมีของสำนักนายกอ่ะ อยู่หน่วยหน่วยงานหนึ่งอ่ะที่เกี่ยวกับเรื่องป้องกันอุบัติภัยอ่ะ นั่นก็อีกอีกอีกสไตล์หนึ่งใช่ เออของของ
ป้องกันและบรรเทาสา
นั้นเขาก็แน่มากเลยเขาก็มีองค์ความรู้แต่ว่ามันเป็นภัยทั่วๆไปมันไม่ได้เป็นภัยที่ในโรงเรียน
เป็นภัยพิบัติระดับชาติ
ภัยพิบัติอะไรนะประมาณนั้น อย่างนั้นก็ได้เป็นมืออาชีพอีกอย่างนะครับ ทั้ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปทานอาหารที่ Cooking Lab นะครับ
ไปทาน
เดี๋ยวก็ไปดูไปนั่งไปแล้วดูว่าห้องนี้ขาดอะไรอีกนอกจากเครื่องดับเพลิง